ดีค่ะ มานับดอกไม้ใส่ถุงนำกันจ้า เอาตัวต่อ <laughs> ดอกไม้ใส่ถุงนำกันจ้ะ ร้อยละจักบาทได้แม่
ถุงละ 100
ถุงละ 100 ดอก ร้อยละจักบาท ร้อยละ 40 บาท ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะนี่ เบิ่งแหน่ สิให้เบิ่ง ดอกร้อยละ 40 บาทเฮา นี่ ใหญ่กว่านี้ก็มีเด้อจ้ะนี่ นี่ เต็มๆ เลย ดอกงามๆ เลย ดอกใหญ่ๆ งามๆ นั่นนะจ๊ะ ประมาณ 1,000 ดอกนะจ๊ะ ประมาณอยู่นี่ 1,000 กว่า ขุนคนหน่อยเฮาก็นับเด้อครับ ปลาร้าก็นับคือกัน อู้ย ใส่จนเต็มถุง ร้อยละ 40 ร้อยละ 30 เนาะจ้ะนี่